ครับพี่ดูลูกเบี้ยวพี่นะครับ ยังว่ามันดูแปลกๆนะ ปกตินะครับ ปกตินะเดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมตั้งให้ดูดีกว่า นะครับ ปกติมันจะมีแหวนซิม แหวนซิมนะครับ ใส่ตรงนี้ตรงแกนนะครับ ใส่ตรงนี้ กับใส่ตรงนี้ นะครับ แหวนซิมเล็กๆนะครับ จะใส่นะครับ พอเราไม่ใส่ตาม คือในนี้ไม่ได้ใส่มานะครับ พอไม่ได้ใส่สิ่งที่เกิดขึ้นคือยังไงรู้ไหมครับ ดูนะพี่ มันโยกครับ ดูนะเห็นไหมครับ นี่ครับนี่โยกเป็นมิลเลยครับนี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นนะครับนี่โยกเป็นมิลเลยนะครับ เนี่ย เป็นมิลมิลกว่าร่วมๆ2 มิล นะครับ เนี่ยปัญหาเนี่ย นี่ครับ ดูรู้เลยว่าไม่ได้ใส่แหวนซิมมันจะมีแหวนซิมหน้ากับหลัง หรือหลังอย่างเดียวจำไม่ได้เดี๋ยวผมนั่งดูเมนวลก่อน นะครับ อ่ะเอาตามนี้ครับพี่โอเคครับ